สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระผงสุพรรณพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้าหนุ่มเนื้อดินเผาผสมว่านนะครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุนะครับ โรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนะครับจะอวบล่ำสันใหญ่ลึกเด่นชัดเจนนะครับพระเกศนี่ก็จะเป็นเกศตูมนะครับส่วนตา จมูกปากรวมถึงหูนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับหน้าอกนี่ลักษณะจะคล้ายๆกับอกหัวช้างเลยนะครับการวางมือของ ท่อนแขนนะครับสังเกตเห็นนะครับการวางมือนะครับ ล่ำสันใหญ่อวบเด่นชัดเจนนะครับมองลงไปที่ซอกรักแร้นะครับจะเห็นเป็นเส้นตรงเลยนะครับนับดูแล้วจะได้9เส้นนะครับสันนิษฐานหน้าจะเกิดจากแม่พิมพ์นะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับบางๆนวลๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ตะแคงดูด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่จะอวบล่ำสันใหญ่ลึกเด่นชัดเจนนะครับด้านข้างนี่ก็จะบางนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนด้านหลังนี่มองดูดีๆนะครับสังเกตเห็นเส้นลายนิ้วมือนะครับส่วน การกดแม่พิมพ์นี่เราจะสังเกตเห็นนะครับจะเป็นแอ่งลงไปเลยนะครับการกดแม่พิมพ์นะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุ บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับมวลสารว่านก็เช่นเดียวกันนะครับเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะบางนะครับสังเกตเห็นนะครับรอยนิ้วมือด้านหลังนี่เด่นคมสันลึกชัดเจนนะครับ ส่วนองค์พระด้านข้างนี้ก็จะลึกนะครับสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคราบขี้กรุนะครับโรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ มวลสารว่านนะครับ เม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นเส้นนะครับ จะขวางนะครับจะใหญ่นูนออกมาสันนิษฐานเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ขึ้นเด่นนับได้9เส้นนะครับส่วนวงแขนนะครับอ่อนช้อยสวยงามนะครับหน้าอกนี่ก็หน้าอกจะเป็นหน้าอกหัวช้างนะครับการวางมือก็เช่นเดียวกันนะครับ คราบขี้กรุนี่ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านล่างนี่คราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับพื้นผิวพระด้านในสังเกตเห็นนะครับดินกองต้องตาตึงนะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่าน เม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากหน่อยครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สังเกตเห็นร่องรอยนิ้วมือนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่เป็นปื้นเลยนะครับด้านหลังนี่จะลงกล้องได้ง่ายกว่านะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ว่าจะเป็นผู้ติดตามหรือผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษา จากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ หรือจาก Google ก็ได้นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับหลายๆท่านนะครับใน Facebook นะครับออกมาให้แนวทางนะครับ สังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ คราบขี้กรุนี่เป็นปลื้นเลยนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อดิน พื้นผิวจริงด้านในนะครับ ลักษณะ จะเป็นคล้ายๆกับหนอนด้นขึ้นมาเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ มวลสารว่านเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบ ล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ เกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามและของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับ ของกลุ่มและบุคคลนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มอง พวกท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ สำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ เกียรติเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน